ใครนะคะอยากตั้งตัวได้นะคะ ลองเอาสี่สิ่งสี่วิธีที่ป้าชุจะบอกเนี่ยค่ะ ไปลองทำดูก่อนนะคะ เพราะว่า หลายๆคนเนาะ เบื่อแล้วเซ็งแล้วกับความล้มเหลวหรือว่ากับ อาชีพอะไรต่างๆที่ผ่านมาค่ะ ทำไมมันไม่ประสบสำเร็จทำไมมันไม่แบบ คือทำไมมันไม่ประสบผลสำเร็จสักทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอยู่4ข้อ ด้วยกันนะคะ ลองฟังแล้วลองเอาไปเช็คดูกับตัวเองค่ะ ข้อที่1ค่ะ สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ คุณรักมันไหม คุณอยากจะทำมันอยู่หรือเปล่านะคะคุณทำมันแล้วคุณมีความสุขไหมค่ะ อันเนี้ยค่ะ ลองไปเช็คดูนะคะถ้าคุณทำแล้ว มันทำให้คุณมีความสุขแล้วคุณอยากจะทำมันต่อไปนานๆอันเนี้ยอีกหน่อยประสบผลสำเร็จแน่นอนค่ะทำแบบกัดไม่ปล่อยนะคะ ข้อที่2ค่ะ จงเป็นตัวของคุณเอง ให้มากที่สุด ไม่ต้องไปคล้อยตามหรือว่าไม่ต้องไป ทำตามคำพูดของคนอื่นค่ะคุณเป็นแบบไหนคุณก็จงเป็นแบบนั้นนะคะ ข้อที่3เมื่อมีโอกาสมันเข้ามาหาแล้วค่ะ ต้องจับมันไว้ให้มั่นนะคะอย่าปล่อยโอกาสนั้นไปนะคะคือโอกาสดีๆค่ะมันไม่ได้มีเข้ามาหาเรามันไม่ได้มีเข้ามาหาเราบ่อยๆนานๆทีก็จะเจอโอกาสดีเข้ามาหาเราสักทีนึงอย่างเงี้ยค่ะถ้าอย่างนั้นถ้าเจอแล้วอะค่ะ จับมันให้แน่นค่ะอย่าให้มันหลุดมือไปไหนนะคะแล้วก็ทำมันไปค่ะ เหมือนเราถูกลอตเตอรี่เหมือนเราถูกหวยอะ ช่วงที่ถูกก็จะถูกเอาถูกเอาติดกัน 4-5 งวดอย่างเงี้ยค่ะช่วงที่มันไม่ถูก เป็นปีก็ไม่ถูกอย่างเงี้ยค่ะนะ ก็นี่ค่ะเป็นโอกาส เหมือนโอกาสที่มันมีเข้ามาหาเราอะค่ะ ถ้ามันมีแล้ว จับมันให้มั่นค่ะอย่าปล่อยให้มันหลุดมือไปนะคะ ข้อที่4ค่ะ เปลี่ยนวิธีลองเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็ลองเปลี่ยน การกระทำดูนะคะแต่ เป้าหมายก็ยังคงเดิมค่ะแล้วก็โฟกัสมันค่ะ ในสิ่งที่เราจะทำอะค่ะอันนี้ค่ะมันจะทำให้คุณ ตั้งตัวได้ ลองดูค่ะเหมือนป้าชุตอนนี้ กว่าป้าชุจะออกมานั่งพูดแบบนี้ได้ โอ้ป้าชุต้องอัดคลิปป้าชุต้องพูดเยอะมาก ก็คือลองหัดทำเองอะค่ะก็คือ พูดอัดไปพูดไปลบไปทิ้งไปโอ้โหเยอะมากๆก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆของป้าชุที่ผ่านๆมานะ ป้าชุ ไม่เป็นแบบนี้นะป้าชุพูดไม่ได้ พอเปิดอัดคลิปปุ๊บ จะพูดอะไรดีวะจะบอกน้องๆบอกเพื่อนๆบอกพี่ๆที่อยู่ในเพจเราอะ ยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะ คือเพจเนี้ยที่ป้าชุตั้งขึ้นมาเนี่ย จุดประสงค์แรก ความตั้งใจของป้าชุก็คือว่าอยากจะสร้างความสุข เป็นเพจที่นะคะช่วยนะคะสร้างเป็นเพจที่ช่วยนะคะ ทำให้ คนนะคะที่เข้ามาอยู่ในเพจเนี้ย มีความสุข ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะพอทำไปทำมาปุ๊บ ป้าชุมีความรู้สึกว่า คนเราอะค่ะจะมีความสุขได้มันต้องเปลี่ยนที่ข้างในก่อน พอเราเปลี่ยนที่ข้างในปุ๊บเนี่ยก็คือเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนแนวคิดอะค่ะ มันถึงจะทำให้ร่างกายมีความสุขด้วยอะค่ะสำคัญก็คือ ความรู้สึกจากภายในของเราอะค่ะก็คืออารมณ์ของเราทั้งหลายแหล่นั่นแหละค่ะ มันเป็นตัวที่ทำให้ เราอะค่ะ มีความสุขอะ อันนี้ค่ะเป็นจุดประสงค์ที่ป้าชุเปิดเพจนี้ขึ้นมานะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะป้าชุก็มีธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งก็คือเป็นน้ำมันกรทองนะคะที่จะมาช่วยนะคะ แบ่งเบานะคะ ความปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายอะค่ะ เวลาที่คุณทำงานหนักเนาะยกของแบกของนั่งขับรถนานๆหรือนั่งอยู่ที่ในที่ทำงานนานๆอย่างเงี้ยค่ะโรคเกาต์โรครูมาตอยด์โรคออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ยค่ะปวดเมื่อยตามส่วนต่างของกล้ามเนื้อร่างกายแล้วก็กระดูกทับเส้นประสาทอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะเอาน้ำมันกรทองเนี่ยค่ะ มาช่วยบรรเทาทุกข์ทางด้านร่างกาย ให้กับผู้คนนะคะส่วนทางด้านจิตใจเนี่ยตัวป้าชุเองอะค่ะ ได้นำคำสอนของท่านพุทธทาสมาใช้กับตัวเองก่อน แล้วมันทำให้ตัวป้าชุเองเปลี่ยนได้อะมันทำให้ตัวป้าชุเองอะ เป็นป้าชุในวันนี้ได้ค่ะเป็นป้าชุที่มีความสุขทั้งวัน แล้วก็เป็นป้าชุที่สามารถเอาชนะใจตัวเองได้ณวันนี้นะ ป้าชุสามารถเอาชนะใจตัวเองได้แล้วอะ จากเมื่อก่อน เรื่องอาหารหรือเรื่องลดความอ้วนนี่ป้าชุไม่เคยทำได้เลยแต่ณวันเนี้ยป้าชุทำได้ แล้วเดี๋ยวรอดูป้าชุอีกประมาณ 5 เดือนว่าป้าชุจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน นะคะก็ ขอให้ทุกคน ลองเอาสี่ข้อที่ป้าชุพูดเนี่ยค่ะ ไปเช็คกับตัวเองดูนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณรู้จักตัวคุณเองมากขึ้นและคุณก็จะสามารถ เจอตัวเองนะคะในแบบที่ใช่แล้วก็จะสามารถทำให้คุณนะคะ ตั้งตัวได้สักทีนะคะบ๊ายบายค่ะ